ยาวมาก ยาวมาก เลิศอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเก็บผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ดกๆเลยค่ะ ปีนี้เพิ่งจะออกลูกปีแรกนะคะ ดกจริงๆ กำลัง บ้านเราเขาเรียกอะไรลูกอะไร บ้านเราเรียกลูกพีชหรือเปล่า ดกจนกิ่งนี้มันงอเลยอะ เนี่ย บางลูกก็ร่วงไปแล้วนะคะ เพิ่งปลูกปีนี้ปีที่สอง เดี๋ยวจะลองเก็บไปชิมดู เพราะว่าเห็นมีบางลูกแบบ ร่วงอะ เดี๋ยวลอง จับดูสิ นี่นิ่มๆแล้วนี่ เก็บได้แล้วเนาะ ลูกนี้ก็นิ่ม วางเบาๆ แอ๊ปเปิ้ล ก็ไม่ได้เก็บ แอ๊ปเปิ้ลก็เต็ม ไม่ใช่เต็มอะไรนะร่วงเต็ม <laughs> ไม่ค่อยได้เก็บ โอ้ยเดี๋ยว นี่ก็นิ่มโอ้เนาะ อร่อยหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้เขารอให้มันนิ่มหรือเปล่าเวลาเก็บอะหรือว่า ให้มันมาสุกข้างนอก หรือเปล่า นุ่นวนนุ่นมีอีกเดี๋ยวต้องตัดแล้วนะเนี่ยต้นสูงไป เดี๋ยวปีหน้าจะเก็บไม่ถึง ดูลูกนี่ ลูกนี้แบบติดกันนี่ ติดกัน โอ้ยสุกแล้วนี่โอ้นั่นร่วงเลย ไม่มีตัวอะไร โอ้ยนิ่ม เก็บ นี่ก็นิ่ม แค่นี้ก่อนเนาะ แต่กิ่งนี้น่าสงสารนะหนักจัง โอ้ยหมาข้างบ้านก็เห่า เดินยังไงให้หมาเห่า เดี๋ยวจะมาชิมดูสักหน่อยค่ะ นี่ ชิมดู จะหวานไหม นะลูก ตรงนี้ก็ นี่มะเขือเทศ ไม่ได้เอาไปที่ร้าน เพราะว่าอยู่ที่ร้านก็เยอะ เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนแล้วก็จะไปเก็บแอ๊ปเปิ้ล หวานไหมเนาะ ไม่ได้บำรุงอะไรพิเศษนะ ปลูกแล้วก็รดแค่น้ำอย่างเดียว ตามมีตามเกิด ดกเชียว ต้องคอยตัดยอด ต้นเขาเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะสูงเกินไป หวานอยู่นะ โอ๊ยหล่น <laughs> ไม่หวานเจี๊ยบ หวานแบบ หวานเกือบจะจืดอะ แต่ฉ่ำ เนื้อเยอะ ถ้าจะมีวิตามินซีดีนะเนี่ย ถ้าจะมีประโยชน์นะเนี่ย เนื้อเยอะเชียว ไม่ใช่หวานแบบ หวานแหลมอะ หวานแบบ นิดหน่อย เนื้อเยอะมากเลย ลูกจะชอบไหมเนี่ย กินคนเดียวไม่ไหวแน่เลย เดี๋ยวจะเก็บแอ๊ปเปิ้ล ส่วนแอ๊ปเปิ้ลอะ เป็นแอ๊ปเปิ้ลที่เหมาะสำหรับทำพาย ทำขนม เพราะว่าเขาเป็นแอ๊ปเปิ้ลที่แบบเปรี้ยวนิดๆเนื้อแข็ง เม็ดนิดนึง ใช้ได้ ไป เก็บแอ๊ปเปิ้ลต่อ เก็บแอ๊ปเปิ้ลค่ะ นี่ค่ะแอ๊ปเปิ้ลที่จะเก็บ ดกดกนะ แต่ว่า ไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่ไง ดูดิ ร่วงเต็ม นกจิกไง แบ่งกันกินกับนก เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บอันที่เก็บถึง สงสัยต้องขึ้นไปบนนี้แหละ อันนี้ <laughs> พาด เดี๋ยวเก็บแอปเปิลก่อนนะคะทุกคน เอาแค่นี้แหละ พอได้ทำขนม ข้างบนนู่นลูกใหญ่ๆเก็บไม่ถึง แค่นี้ ผลไม้2ชนิด อันนี้จะเอาไปทำขนมนะคะ อันนี้ไว้ปอกกินเล่น แอปเปิลพันธุ์เนี้ยสำหรับคนที่แบบว่า ชอบแอปเปิลเนื้อแข็งๆ ก็อมเปรี้ยวนิดๆ อันนี้อร่อย หวานอมเปรี้ยว แล้วก็เก็บได้นาน เพราะว่าเขาเป็นแบบเนื้อแข็งไม่ฝ่อ แล้วก็เอาไปทำพายเนี่ยอร่อย เนี่ยเดี๋ยวพอดีเอาไปทำพาย วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ เมื่อวานนี้ฝนเทลงมาอย่างแรงเลย หลังจากที่ฝนไม่ตกมาตั้งหลายเดือน แห้งแล้งมากเลยนะ เมื่อวานนี้ฝนตก อย่างแรง เลยไม่ต้อง อร่อย หวานอมเปรี้ยว ไม่ต้องรดน้ำ ผัก ข้างนอกเห็นไหมมะเขือ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวบ้านนี้ก็ยาวยาวนะ เดี๋ยวจะลดข้างใน แล้วพาไปดู ก่อนจะจบคลิป เดี๋ยว พาไปดูถั่วฝักยาว ว่ายาวแค่ไหน เดี๋ยวจบคลิปแล้วก็ จะรดน้ำ ดูลูกนี้ทุกคน นะ ยาวมาก ยาวมาก เลิศอ่ะ ข้างในอีกเยอะแยะ ดูเลย ภูมิใจอ่ะ มีความสุข นะคะทุกคน เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ ทุ่นเวลาเพราะว่าไม่ต้องรดข้างนอก เพราะว่าฝนตกจะรดแต่ข้างใน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ